สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกแชทไลน์มาตาข้างบ้านย่ำยีแม่เข่าทรุดคนเดียวกับแม่ที่เคยโดนเมื่อวันที่ 12 ตุลาคมพันตำรวจเอกจำรัสสิริเลี้ยงผู้กำกับสภ.บ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ได้เชิญตัวนายล้วนการณรงค์อายุ 72 ปีชาวอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์มาสอบสวนหลังได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบ้านด่านว่าเด็กหญิงเอนามสมมุติอายุ 11 ปีเป็นนักเรียนชั้นป.5 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านด่านกล่าวหาว่าเป็นคนล่วงละเมิดเด็กมาตั้งแต่ปี 2563 หรือกว่า 3 ปีที่ผ่านมาเรื่องดังกล่าวถูกเปิดเผยหลังจากเด็กหญิงเอเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านด่านเพราะถูกลูกฟุตบอลของเพื่อนเตะมาโดนใส่ท้องแล้วแพทย์มาสังเกตเห็นแขนข้างซ้ายเด็กมีรอยกรีดทั้งสองข้างก่อนจะมาทราบความในใจจากเด็กว่าเด็กอัดอั้นไม่มีทางออกที่ถูกคุณตาวัย 72 ปีซึ่งอยู่บ้านตรงข้ามกับเด็กข่มขืนมาตั้งแต่อายุ 9 ขวบไม่กล้าบอกให้ใครทราบเพราะกลัวตาทำร้ายตามคำขู่จึงระบายความเจ็บปวดด้วยการกรีดแขนก่อนลูกจะแชทไลน์ไปบอกให้แม่ที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดทราบเด็กหญิงเอเล่าว่าเมื่อปี 2563 ตอนนั้นอายุได้ 9 ขวบตาล้วนให้ตนไปช่วยปลูกผักหลายครั้งหลังจากนั้นได้ทำการข่มขืนที่กระท่อมกลางแปลงผักพร้อมกำชับไม่ให้บอกใครมิเช่นนั้นจะฆ่าให้ตายจึงไม่กล้าบอกให้ญาติทวดที่อยู่ด้วยกัน2คนทราบหลังจากนั้นตาล้วนก็มักจะชวนให้ไปอีกถ้าไม่ไปก็โดนขู่แล้วสัญญาว่าจะให้เงินครั้งละ 50-100 บาทแต่ก็ไม่เคยได้จึงเก็บความเจ็บช้ำไว้ในใจคนเดียวไม่มีทางระบายออกจึงได้ทำการกรีดแขนตัวเองต่อมานางสาวบีอายุ 30 ปีแม่ของน้องเดินทางมาที่สภ.บ้านด่านพร้อมกับเล่าความคับแค้นในใจของตนเองว่าไปทำงานอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาฝากลูกสาวให้ญาติทวดเลี้ยงที่บ้านวันนี้ลูกสาวไลน์มาบอกตนว่าตาล้วนข่มขืนตกใจมากจึงเค้นถามลูกว่าจริงหรือไม่ถ้าไม่จริงลูกจะติดคุกลูกก็ยืนยันว่าตาล้วนข่มขืนตั้งแต่อายุ 9 ขวบพอมารู้มาเห็นด้วยตนเองรู้สึกแค้นใจมากเพราะตาล้วนที่ข่มขืนลูกตนเองคือคนเดียวกันที่เคยข่มขืนตนเองเมื่ออายุได้ 9 ขวบเช่นเดียวกันครั้งนั้นก็บอกใครไม่ได้เช่นเดียวกันกับลูกและขอให้ตาล้วนได้รับโทษอย่างสาสมที่ทำร้ายเด็กถึง2คนก็คือแม่กับลูกขณะที่ตาล้วนผู้ถูกกล่าวหาได้ให้การปฏิเสธว่าไม่เคยทำเด็กยอมรับว่าชวนเด็กไปกระท่อมจริงแต่ไม่เคยล่วงละเมิดรวมถึงแม่เด็กก็ไม่เคยกระทำเช่นเดียวกันหากผลตรวจร่างกายเด็กออกมาก็ว่าไปตามนั้นต้นขอปฏิเสธเพราะชีวิตไม่มีอะไรแล้วอาศัยที่หลวงตาปลูกผักหากินไม่มีไร่ไม่มีนาทำเหมือนคนอื่นอย่างไรก็ตามเบื้องต้นตำรวจได้ให้แพทย์ทำการตรวจร่างกายเด็กหากพบหลักฐานก็จะเรียกเด็กมาสอบสวนพร้อมกับสหวิชาชีพและหากพบว่ามีมูลก็จะแจ้งข้อหาตาล้วนฐานกระทำการอนาจารเด็กพรากผู้เยาว์เด็กไม่เกิน 13 ปีขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ